ขึ้นชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวจะบอกว่ากินได้บ่อยมากเลยพ่อแกร้านเนี้ยให้เครื่องคือแน่นมากวันนี้ว่าพือพามกินร้านพี่เกียรติก๋วยเตี๋ยวปลาไก่ตุ๋นที่นาเกลือนะพ่อแกเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวปลาขูดที่ทำเองพ่อแกและที่สำคัญถ้ามาช้าคืออดกินขอเริ่มที่เมนูแรกเส้นใหญ่เย็นตาโฟยำแห้งให้เครื่องกันแบบเน้นๆมาถึงก็ขอบีบมะนาวกันเลยสีเย็นตาโฟคือเข้มข้นมากรสชาติอร่อยกลมๆจะบอกว่าถ้วยเนี้ยห้าสิบบาทเท่านั้นเองพ่อแกแบบแห้งเขาจะมีน้ำซุปแยกให้เราด้วยนะน้ำซุปคือใสมากพ่อแกใสแบบรสชาติดีเลยนะตอนแรกคิดว่าใสแบบจืดๆเปล่าเลยใสอร่อยและขอต่อด้วยเส้นเกี๊ยมอีต้มยำถ้วยเนี้ยก็ราคาห้าสิบบาทเท่านั้นเองพ่อแกเนื้อปลาขูดคือไม่คาวเลยชอบกินก๋วยเตี๋ยวแบบนี้พ่อแกให้มะนาวมาบีบเองเลยสะใจตัวเส้นเกี๊ยมอีพ่อแกน้อยร้านมากนะที่จะทำหากินยากมากเนี่ยคือรสชาติต้มยำที่ถูกต้องทั้งหมดที่เรากินเนี่ยจะอยู่ถ้วยละห้าสิบบาทเท่านั้นเองคือจะบอกวัตถุดิบของเขาแต่ละอย่างคือให้มาชิ้นใหญ่มากพ่อแกแบบไม่จกตาส่วนน้องเราก็สั่งต้มยำแบบไม่ผักนะพ่อแกแค่นี้ก็ได้อีแล้วอะนางบอกอร่อยแบบไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยจะบอกไก่ตุ๋นเขาน่ากินมากพ่อแกแต่อิ่มมากไว้รอบหน้าจะมาลองใหม่ที่นั่งของร้านเขาจะมีประมาณสี่โต๊ะนะพ่อแกแวะมาย้ำให้กันอีกรอบร้านพี่เก๋ก๋วยเตี๋ยวปลาอยู่นาเกลือนะพ่อแกก่อนถึงสะพานยาวเลยจะบอกว่าร้านเนี้ยถ้ามาช้าหมดอดกินนะจ๊ะแนะนำให้มาก่อนบ่ายโมง
แก พิกัด นาง และ และ ถ้วย เนื้อ คือ และ และ ต้อง เอง ส่วน นาง แล้ว ส่วน และ และ